สวัสดีค่ะ
ซุปเปอร์
กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้มาถึงที่พักหอพักของหลานแล้วนะคะ ก็มาเจอน้องซุปเปอร์นะคะ เนี่ย มาเจอน้องซุปเปอร์น่ารักมากเลย นั่นนั่นเห็นไหมน้องซุปเปอร์กับแม่ปอยเนี่ยโอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นทักทายกันพี่น้อง ดูน่ารักมากเลยน้องซุปเปอร์ก็มาต้อนรับอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามไปดูสองหนุ่มจะขนของขึ้นไปห้องพักนะคะ
อยากไปด้วยขึ้นไป
เดี๋ยวตามไปดูนะคะ พี่ปอยตามมานะ เรียกซุปเปอร์ไปด้วยไปพี่ปอย ตามมาแล้วก็เรียกสองหนุ่มนั้นมาขนเลย เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือมาถึงแล้ว เดี๋ยวก็รอให้เด็กๆมาขนของ ขนของลงรถเดี๋ยวยายนั่งรอที่นี่ <laughs> ตอนนี้ก็ อันนี้เป็นรั้วข้างๆที่บริเวณหอพักที่หลานชายจะมาพักนะคะ น้องปอมก็จะมาพักกับเพื่อนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวรอให้เข้ามาขนของ ขึ้นไปบนห้องพักเพราะว่าเขาอยู่ชั้น2นะคะ มันอยู่ชั้น2กันเนาะ ตอนนี้คุณตาก็น่าจะพาน้องๆขึ้นไปที่ห้อง แต่ของยังไม่เมื่อสักครู่นี้เราพักทานข้าวอยู่นะคะ พักทานข้าวอยู่ก่อน ก็ แม่ปอยไปเรียกอยู่ เพราะว่ามันอยู่ชั้น2เนาะ ก็ขึ้นบันไดไป เรียกลงมาขนของนี่ยายก็มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้เขาเอาทำไมยังไม่มา ทำไมช้ามาก เร็วๆหน่อยลูก ยายทำคลิปอยู่
ลืมเบิดตัวอย่าง
นี่นะคะ น้องปอมแล้วก็น้องปังปอน <laughs> ถ่ายได้ใช่ไหมคะ <laughs> ต้องถามก่อนถ่ายได้ไหมเอ้าตาไปไหนล่ะ
ตาอยู่ของครับ
เอ้าเอากุญแจมาไหมเนี่ย เอากุญแจรถมาไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาพวกนี้ขึ้นไปก่อน ค่อยเอากุญแจกับตามา เพราะว่าอยู่ข้างในมันก็มี แต่ระวังกะละมังถ้ามันไม่แข็งแรงนะลูก น้ำนั่นมันหนัก เออ เอาเบาๆใส่ได้ แต่ว่าที่หนัก ดูสิ ยายก็ห่วงหลาน <laughs> เนี่ยก็จะย้ายบ้านเนี่ยเขาว่า มีคนว่าให้ยายตื่นเต้นมากกว่าคนที่เขาจะไปอยู่หออีกเนาะเพิ่นว่า เออ อันนี้ใส่ไปด้วยกันได้ลูก กล่องนี้ยายมาให้สำหรับใส่ถ้วยจาน ใช้พวกนี้แหละ
ของหน่อยๆ ไม่ใส่
โอ้โห เตรียมมาม่ามาเป็นแพ็คเลย แต่ว่าไม่อยากให้กินเยอะนะลูก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่ากิน เอาไว้ฉุกเฉินเท่านั้น อุ้ย ไม้กวาดแล้วเปียกแล้วน้องปอม ไม้กวาด มีบุ้งเต้า มีผ้าถูบ้าน <laughs> ยังไงก็ต้องทำความสะอาดที่อยู่อาศัยนะจ๊ะ เออ นั่นแหละ อันนี้เป็นผ้าของเบาๆ ใส่กะละมังได้ เอาทำไม ไม่ใช่ ทำไมไม่เอาใส่กะละมังนู่น ใจเย็นๆ ค่อยๆ ขนขึ้นไป อันไหนเอาใส่ได้ค่อยใส่ อันไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ แล้วอย่าลืมเอากุญแจรถกับตามาเปิดเอาของข้างในด้วย โอเค อันนี้มันตัดต่อไม่ค่อยได้ ยายก็เลยไม่ได้ปิดคลิปอ่ะ จะบอกยังไงดี จะบอกว่าให้แม่ปอยมาช่วยขนบ้างเด้อปอม บอกตาด้วย บอกตาช่วยขนด้วย ยายสั่ง <laughs> ยายสั่งให้ตามาช่วยขน เดี๋ยวมันจะเสร็จช้า เออ เดี๋ยวยายจะตามไปดูว่าเขาขนไปที่ไหนกันเนาะ ยายก็ห่วงเนาะ ร้านค้าแถวนี้ก็เต็มนะ แต่ยายก็ห่วง เขาเตรียมทั้งน้ำดื่มข้าวสาร แล้วแต่เขาจะทำกินกันไหม บางทีเขาอาจจะทำหรือไม่ทำ ว่างๆ เขาอาจจะทำหุงข้าวอะไรกิน โอ้โห นี่นะ โอ้ ขึ้นชั้นสองก็นะ แม่ปอยไปช่วยเขาขนหน่อยเร็ว
ถ่ายยูทูบค่ะ
<laughs> เจอกัน ยูทูบเจอกัน ยูทูบ ยูทูบเจอกัน
แม่อยู่ยูทูบ
อันนี้มันปิดตัดต่อไม่ได้ เพราะว่ามันตัดต่อยาก มากระซิบหน่อย รถคุณนะ โห เดี๋ยวยายไปถ่ายที่นู่นก่อนอีกดีกว่า ยายยังไม่ขึ้นดีกว่า ยายลงไปถ่ายที่นู่นอีกก่อน เอากุญแจมาแล้วเหรอน้องปอม ยายค่อยขึ้นทีเดียว เดี๋ยวยายค่อยขึ้นทีเดียวไปช่วยจัดของ <coughs> โอ้ เสียงเพลง